Then it won't move.
เพื่อนๆ บรรยากาศ โอ้โห งามมาก บรรยากาศช่วงนี้งามจริงๆ ให้เพื่อนๆชมวิวไปด้วยกัน มานั่งอยู่ร้านกาแฟนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ นี่
Sal, are you gonna go in there?
No, I'm not.
หนาว ไปไม่ได้หรอก พี่กับน้องหนาว
There's no bugger in there.
แซ่บปะ
One or two. Only eating.
อยู่เรานั่งอยู่ริม
Artistic people.
ริมกับริมชายหาด คนเดินขึ้นเดินลงริมชายหาด พ่อใหญ่ค่อย Nice coffee.
Yeah.
Don't record me.
ก็นะใช่ยิบมาทางไหนอยู่
Record Sal.
No.
Can't really see you sit.
ริมทะเล โอ้โห ภาพสวยมาก
Come here, out there, isn't it?
Where?
กระเป๋าแม่อยู่นั่น
Oh, the floating head one.
นี่จะมีคาเฟ่ คาเฟ่ริมชายหาด แล้วก็เพื่อนๆ เป็นอะไรที่แบบสวยงามมาก สวยงามจริงๆ คือแม่สมศรีไม่ได้มาเดินมุมนี้นานมาก มาแม่สมศรีมาที่นี่ทุกปีแต่ไม่ได้มาเดินมุมนี้นานมาก วันนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน น้ำทะเลบอกเลยว่าสีฟ้านะคะ น้ำทะเลสีฟ้าจริงๆ อยากให้เพื่อนๆได้เห็น มีเรือยอชต์ด้วยค่ะ พี่น้องขา เรือยอชต์ <laughs> เหมือนเรือที่เขาเช่าพาออกไปปาร์ตี้นู่นนี่นั่นนะคะ นี่พี่น้อง เขามีที่ให้ล้างเท้าล้างอะไร แต่ว่าน้ำไม่ไหลนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมน้ำไม่ไหล คือแบบเขาไม่คิดว่าจะมีคนมาเล่นน้ำหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงอีสเตอร์ก็คืออากาศจะเย็นๆนิดนึง นู่นพ่อใหญ่ เอาลูกชายแม่สมศรีหายไปไหน นี่พ่อใหญ่กับลูกสาวนั่งอยู่หัวมุมนะคะ เราก็ นี่พี่น้องค่ะ ริมทะเลพ่อใหญ่พามากิน coffee แล้วก็ ถนนสายนี้ก็จะเป็น one way ซึ่งรถจะมาหาเรา รถจะมาหาแม่สมศรีจะออกได้ทางเดียว นี่ลูกชายแม่สมศรี ไปแล้ว นายร้อนนะคะ นายก็เลยต้องถอดเสื้อ ริมทะเลบรรยากาศดีๆ อู้ คาเฟ่ที่เรามานั่งเขาจะมีที่ช้อนกุ้งขายด้วยเนี่ยค่ะ มีที่ช้อนกุ้งขายด้วยพี่น้อง มีเสื่อมีร่มนะคะ มีหมวก อู้มีฟุตบอล มีนู่นนี่นั่นขาย มีครีมกันแดดขายด้วยนู่นนี่นั่นนะคะ You pay อ่ะ โอ้ขม แล้วก็ toilet
Does that L?
สละ สละ หัวเราะอะไรกันพ่อลูก